สวัสดีครับผม มื่อนี้แม่แตนมาขอนแก่นครับมาปลาลัดกับมาพร้อม ของขวัญ
มา
ของขวัญมานี่
ลูกหลานมาเบิดเลยค่ะมื้อนี้ลูกหลาน
มาเบิ่งตึกไอ้ ตึกอยู่ขอนแก่นครับ แม่ว่าท่านได้เห็นเนี่ยคือเอาค่าไฟถึงเลย
เอาไปจ่ายครับ
แม่ว่าท่านได้เห็นเนี่ยคือมาลอยซื้อตั้งแต่เขาเจ้าเริ่มสั่งใหม่ๆจองไว้ เดี๋ยวจะพาเปิด สามอันได้ดินี่หนึ่งสองสาม
ขายหมูปิ้งกับปลาหมึกปิ้ง
ฉันหมูปิ้ง
ขายหมูปิ้งเขาไข่เจียว
ลูกหลานก็มาอยู่นี่แม่เขาโรงเรียนก็ไม่ได้ไปส่งยาก
นี่เขาไข่เจียว
มามามา เป็นอาคารพาณิชย์นะครับเหมาะสำหรับทำร้านเสริมสวยร้านเสื้อผ้าร้านอาหารหรือโรงเรียนกวดวิชาคลินิกเสริมความงามได้หมดเลย ห้องน้ำสวยครับ เอาบอลเขาตัดไปแล้ว
ตามเข้าไปเลย
เพื่อน เอาเพื่อนเขาตัดไปหมด
รถตัดไฟดีเลย
คนได้ครับ
กุญแจได้ไหม
ล็อกไปแล้วนะ มีสองชั้นข้างบนมีห้องนอนด้วยนะครับมาดูไหม
เขาก็ขึ้นไปนะขึ้นไปไหม
มา
เขาไม่ขึ้นไปไม่ให้คนขึ้นไม่ได้เขาไปคานเอาตี
คัดมาเจ้า
ฮะ
ว่าไปแบบไม่รู้จักไหม
โถงยังกว้างเลย
โล่งกว้างเลย
ลงกวางว่า
หน้าโรงเรียนมันกอกเลยครับ หน้าโรงเรียนมันกอกอยู่กลางเมืองขอนแก่นริมบึงหนองโคตร
นาได้นาดี
ห้องน้ำก็สวย
แต่ว่าของตัดไฟ
บอก
ขึ้นเมื่อไหร่
สงสัยเอาค่าเอาลง
ของขวัญ
มือเขาว่าให้เวทีแล้วแล้วแล้วไง
ครับ
ไปขึ้นไปสั่น
ไปกับบ้าน
แต่สูงไว้
ไปเอา ข้าขึ้น
เอาอะไรจะได้เข้าเสียงถึงมันมากสันสามเอง
อย่าด่วน อย่าด่วนหลัง
นี่สามสิบ
มียีราฟมีช้างมีม้าลาย
นี่เราเป็นบึงน้องบัวนะ มองเคยข้าแม่มากินเขาเนี่ย ตามมู
เอานี่ชลพฤกษ์คือหยังนั่นเนาะ
ไอคอนโดครับคอนโดชลพฤกษ์
อ๋อ น้องอยู่หมู่บ้านชลพฤกษ์อันนี้คอนโดคอนชลพฤกษ์ แสดงว่าเป็นเจ้าเดียวกัน
สามตึก เหมาะมากทำเซเว่นก็ได้ เอเซเว่นผ่านเลยตัวนี้ มันอยู่ในชุมชนตรวจยังไงก็ประเมินผ่าน
มามามา
ที่จอดรถก็กว้างด้วยนะครับมาเบิ่งชีวิตมองจอดรถ
อุ้ยเดี๋ยวเห็นบึงน้ำตัวนั้น
โยห่างกันเลี้ยวเห็นบึง ก็คือเป็นกลางเมืองเลยตรงนั้นก็จะเป็นตึกคอนโด
ไม่
ขอนแก่นแลนด์
มันบ่หาคนก็ยังวะ
ตึกโรงแรมพูแมน
อืมอันนั้นบึงฝั่งตรงข้ามโน้น
อืม
โรงเรียนบ้านกอก โรงเรียนบ้านกอก
โอ้มันกลัวบ่นี่
สามชั้น
บ้านนอกมันอยู่เลยไหม
ตึกสามชั้น
ว่าผมไม่ว่า
ผมเซาแต่ชั้นสองเลย
ที่หมูอย่างเงี้ย
เซาชั้นเดียวเซาชั้นสองชั้นเดียว
พูนเจ้าของ
ถามแม่แล้วเซาน้ำแม่ เซาชั้นสองชั้นเดียวได้บ่
บ่ บ่ได้จักสั่น
ไม่กัดถือสั้นละไปจักกลับ
ตอนนี้คือต้องการบ้านเมียไปเลยอยู่ว่ามีสั่นตอนนี้ ว่าขึ้นบันไดว่า
มันจักสั่นก็บ่ขึ้น
ขึ้นบันไดยาก
เนี่ย
เรียนไหมนี่สิว่าสั้นสองหรือสั้นหนึ่งก่อน
มันสั่นล่าง มันสั่นล่าง
สร้างแล้วบอกว่าปิดโล่งจอดรถ
จะขาจะคล้องก็เลยลง
เราต่อแถวกันลง
เกิบก็ดิ อามากันไปแล้ว
อ้าวบ่แม่นอยู่ชั้นสามบ่เกิบ
แล้ว เอาขึ้นเอาแล้วกินเพิ่งเอามาให้เด้อ
ป๊าด
กุญแจหลังบ้านว่างอยู่นี่เด้อ
เก่ง
ได้
นี่
เก่งคักแม่แตนขึ้นฮอดชั้นสาม
เอาหันเขาจะเอาว่าง
พวกนี้ดี
ไปข้างอยู่
ห่วงบ่
แจอยู่นี่
โอ้เนี่ยเอาแค่จะเอาค่าเอาลง ค่าเอาลงซื้อ
โอ้มาขายหยังก็ได้นี่ มาขายหยังก็ได้หนาเรียน
มี
ขายของชอบเองด้วย
ขายยังก็ได้ เปิดร้านซักผ้าก็ได้
สามห้อง หนึ่ง สอง สาม ทั้งหมด ป๊าดซื้อสามห้อง โอ้ย หลานข้อยให้
อ่า เปิดร้านอาหาร
แม่อีหลาคือว่าเสียง ขอเงินซื้อนมน้ำปู